คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ ใส่มงกุฎเป็นเจ้าชายเลยเนาะ เนาะ เนาะ อ่ะ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันคือช่วงเวลาแห่งโชคลาภนะครับ ที่จะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะ แต่นะครับ ของแบบนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ธรรมดานะครับ มีขึ้นมีลงแน่นอนอยู่แล้ว เนาะ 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 โอเค เดี๋ยวพวกเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะ ก็ตามสไตล์ของผมนะ หวังของฟรี หวังได้แต่หวัง เปิด turbo auto ไว้สิบนะครับ เอาเผื่อมันเข้านะ แห้ง สนิทเลย โอ้ยสามตัว ไม่เพื่อนๆแล้วช่วงเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ณ ตอนนี้เลยนะ พี จี แม่งเพิ่งเปิดเซิร์ฟ น่ากลัวชิบหาย จริง บ่องตองเลย อ่ะ <laughs> เป็นทำใจแป๊บหนึ่ง อืม อืม เกือบเล็ดอ่ะ <laughs> เออ ก็เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ เขาจวกแปะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือแบบผมยังมาช้ากว่าเพื่อนๆเลยอ่ะ เขาลั่นกันไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ ผมก็เลยแบบว่า เออเออเออเดี๋ยวตามไป <laughs> เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปเพื่อนๆ ก็ มีตัวอย่างอยู่ในกลุ่มโบนัสไทม์มีอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู ให้มันเข้า ยี่สิบ ยี่สิบ ก่อน เฮ้ยแต่ช่วงนี้แปะโคตรแข็งเลยเพื่อนๆ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ยังดีเพื่อนๆยังดีคือแบบว่าเราเราหมุนไม่ไม่ตกดำเลย เราเข้าเลยก็ตีซะว่าต้นทุนเราอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ ถ้าตกดำก็จะสภาพเนี้ย นอนไว้อะไร ลอยไปเลย เนี่ยผมว่าผมไม่ได้คิดไปเองนะ คือแบบ ดูเข้าดิ ไม่ได้คิดไปเองจริงนะ หรือมันเป็นแค่ผมวะ เฮ้ย เฮ้ย อีหยัง ไม่ได้ตรุษจีนเฮ้ยแปะ แปะปลอมมะเนี่ย ไม่ใช่แหละ ตรุษจีนแปะต้องแจกอั่งเปาเดหรือไม่ก็ต้องแปะนอนมาเด ไม่ได้แปะแปะเงียบแบบนี้ไม่ได้ซื้อไปนี่เพิ่งจะ บวกพันเฮ้ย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  หนึ่งสองมาแล้ว โยกไม่รู้จะโยกทางไหนดี แต่มามาแบบเค็มๆเกลือๆแต่ก็ยังดีนะมันต่อชีวิตได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้ย ท้อแท้ ต้องถอดมงกุฎบนหัวไปจำนำก่อนไหมเนี่ย แปะนอนนอน สวัสดี แต่มันเข้าน้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาก็ถือว่ามาแล้ว ไม่เป็นไรครับได้มากได้น้อยถือว่าได้นะครับเพราะว่า อีกอย่างนะผมบอกเลยนะ ตอนนี้มันสิ้นเดือนแล้วภาระรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะกันนะครับเพื่อนๆทุกคน ได้มากได้น้อยอ่ะอย่าไปซีเรียสมัน มันก็คือได้นะ โอเคครับจบรวมที่ เจ็ดพันสี่ร้อย เนาะก็ อืม ห้าพัน กว่าๆนะครับอืมประมาณ ห้าพัน กว่าๆแต่ว่าถ้าได้มา ห้าพัน กว่าๆเนี่ยอย่างน้อยเพื่อนๆหลายๆคนนะก็ได้ ค่าเช่าห้องเออฟรี ยังเหลือยังเหลือแบบอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยนะค่ามือถืออาจจะเข้าเนื้อแล้ว <laughs> เออแล้วตอนนี้น้ำมันขึ้นนะเพื่อนๆเออคือแบบได้มากได้น้อยเก็บนะครับผมแนะนำให้เก็บนะครับอ่าใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับช่วงนี้นะครับยุคนี้นะฮะ <laughs> เออผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะเออผมยังขนลุกอยู่เลย โอเคครับเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับแล้วก็คือจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของผมนะอ่าเดี๋ยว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 จะมีกิจกรรมให้เล่นเออมีแจกเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกำลังคิดเงื่อนไขอยู่เพราะว่าผมเคยบอกไว้ว่า เอ่อต้นเดือนแต่ว่าตอนนี้ผมผม เดี๋ยวรอปรึกษากันอีกนิดนึงกับ เอ่อทางสปอนเซอร์นะ ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันโอเคในเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับมันจะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับก็จะประมาณว่า อืม ใครเล่นเกมอะไรแตก bet เท่าไหร่อะไรยังไงเทคนิคแบบไหนอ่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะอ่าประมาณนี้นี่นี่อ่าเดี๋ยวเคยดูนี่นี่ นี่แบบนี้แหละ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับคอยชี้แจงช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับวันหนึ่งสามเวลานะครับอ่าก็จะมีจากหลายๆเกมหลายๆค่ายเลยนะเออ พี พี Joker เออ พี จี เก้าหนึ่งแปดมีหมดอ่ะ อืม ก็ฝากเอาไว้นะครับหากใครสนใจเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเออแล้วตอนเซิร์ฟปิดอ่ะผมก็นั่งคุยกันบางทีนั่งคุยกันเรื่องอนิเมะเอ้ยมีใครเพื่อนๆคนไหนดูเรื่องอะไรบ้างมีอะไรน่าดูใครติดดอยบ้างเอ้ยผมไปกันเรื่อยอ่ะเออผมก็เนี่ยคุยกันแบบสนุกสนานนะครับก็โอเคตรุษจีนนี้ก็ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ได้อั่งเปากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ